ค่ะ อันนี้หมอ อ่าลูกค้าเป็นหญิงนะคะ เดินทางมาจากกรุงเทพมาดูนะคะ ดูทั้งลายมือวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็ไพ่ยิปซีถ้าดูแล้วถูกอกถูกใจนะคะ ดูแล้วใช่นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณครูเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ น้องอัตตะอัตตะเป็นดาวเสาร์ อัตตะเป็นดาวเสาร์ ดาวเสาร์นี่เขาบอกทายโทษให้ทายเสาร์ อัตตะตกอริตกพยายะ กว่าจะได้อะไรต้องเหน็ดเหนื่อย ต้องสู้ต้องอดทนจริงไหม
จริง
อ่าคนเกิดวันเสาร์จะเป็นไงครูก็เป็นงานเหมือนกัน แต่ว่าของน้องหนักกว่าครู เพราะว่าน้องอัตตะตกอริด้วยอริแปลว่าปัญหาอุปสรรคแปลว่าศัตรูแปลว่ายากๆเนาะ อริตกพยายะพยายะแปลว่าการเจ็บป่วยการได้มาแล้วก็สูญสิ้นไปอะไรเงี้ย แล้วดาวเสาร์นั่งทับดาวพุธเป็นคู่ศัตรูใหญ่อันนี้ชีวิตนี่ลำบากไม่ไม่ไม่ใช่เล่นถ้าคนเกิดวันนี้แล้วเป็นลักษณะแบบนี้นะเนาะ แต่ปีนี้ อายุย่างอายุย่างสามสิบเจ็ดย่างก็คือครูดูอนาคตให้หนูไปอะนะคะย่างสามสิบเจ็ดตกดาวพุธ ดาวพุธตกสุภะแปลว่าดีในแดนไกลตกสหชาติการเดินทางตกมาตา แม่ยังอยู่ไหม
อยู่
ระวังแม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะ มาตาเป็นกาลีระวังเจ็บไข้ได้ป่วยจากการเดินทางเกิดอุบัติเหตุเพศภัย ถ้าแม่ พยายามให้อยู่บ้านอย่าให้แกเดินทางไปไหนช่วงนี้เพราะว่าสหชาแปลว่าการเดินทาง ถ้าเดินทางไปมีโอกาสเจ็บเป็นกาลีมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยตอนนี้แกป่วยอยู่ไหม
แกก็ ปวดขาอะไรเงี้ยปกติของคนแก่
อืม เนี่ยเอออายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบสาม
อ๋อโอ้ยหกสิบสามยังไม่แก่มากเราครูหกสิบนั่นนี่ อีกสี่เดือนตกใจ <laughs> ไม่อยากไม่ยอมรับ ยอมรับอยู่หรอกลูกอ่า ของน้อง หน้าที่กรรมะเป็นดาวพฤหัสจริงๆถ้าจะให้ดีนะพฤหัสคือศีลคือธรรมคือแพทย์คือหมอคือครูคือราชการ คืออาชีพที่ไม่ผิดศีลผิดธรรม เพราะนั้นถ้าไม่เล่นหวยจะดี ถ้าไม่เล่นไพ่เล่นหวยไฮโลเหล้าอะไรเงี้ยเนาะหรือไม่ค้าขายเกี่ยวกับสิ่งที่ผิดศีลธรรมผิดกฎหมายจะดีนะจะได้แล้วได้อีกอยู่ เป็นโภคาด้วย คนที่กรรมะตกโภคาโภคาแปลว่าโภคทรัพย์หมายความว่าเราสามารถทำงานแล้วทำให้มีเงินมีทองได้ด้วยตัวของเราเองครูว่าดีอยู่นะ บางคนทำแล้วมันไม่ได้แต่นี่เราทำได้เป็นโภคาแล้วเป็นดาวพฤหัสแล้วบ้านหนูถ้าจะให้ดีต้องมีหิ้งพระหิ้งเจ้ามีไหมลูก
มี
อ่ามีแล้วต้องหมั่นบูชานะลูกนะอย่างน้อยก็มีน้ำมีดอกไม้สดมีอะไรบ้างเนาะก็จะก็จะดีอ่ะ เท่าที่ครูสังเกตตัวเองนะ ครูก็เป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งหรอกแต่ว่ามันวันไหนไหว้พระไหว้เจ้ามีดอกไม้มีอะไร มันเหมือนได้อ่ะได้นิดได้หน่อยก็ดีบทเนาะดีกว่าไม่ได้ อ่ะแต่ของน้องนี่โชคใหญ่ก็คือโชคน้องพันธุเป็นดาวพฤหัสพฤหัสคือครูบาอาจารย์คือศีลคือธรรมถ้าเราไหว้พระสวดมนต์อะไรเงี้ยเราก็จะมีโชคมีลาภแล้วได้แล้วได้อีกตอนนี้เราทำงานมีรายได้อย่างทางเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่อยู่ในนี้เขาบอกว่างี้นะกัมมะเป็นดาวพฤหัสตกสิบเอ็ดราชาโชคหมายความว่าจะได้เงินแล้วได้เงินอีกได้เงินหลายทาง เราต้องหารายได้เพิ่มนะลูกนะ
ก็คิดอยู่ว่า จะออกจากที่ทำงานเก่าแล้วก็มาทำธุรกิจของตัวเองก็ยังไม่รู้ว่า จะ
ธุรกิจที่
จับตรงไหนดี
ธุรกิจที่คิดไว้คือ
ก็คือค้าขายที่บ้านมีแบบค้าขายผลไม้ส่งอะไรอย่างเงี้ยขายส่ง
อ่า อ่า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  คือขายอะไรก็ได้แต่ต้องไม่ผิดศีลธรรมนะลูกนะนะอันนั้นนะของหนูดีแล้วขายเครื่องสังฆทานหรือขายเกี่ยวกับพระกับเจ้าอะไรอย่างนี้ก็ดีของไปถวายพระถวายเจ้าของเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับอะไรหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับวัดเช่นไปสร้างโบสถ์สร้างวัดคือทำธุรกิจนะนี่รับทำรับอะไรอันนี้น้องรวยลูก แต่ว่าเราจะรับธุรกิจสร้างวัดสร้างอะไรได้เราก็ต้องไปวัดเดี๋ยวเรารู้จักกับพระแล้วถึงจะเป็นทำได้อันนี้มันมันจะรวยเนาะอันที่ที่เห็นนะ ที่เป็นมนเตียนะพ่อยังอยู่ไหม
พ่อเสียแล้วค่ะ
อ่าปิตาตกดาวอังคารอังคารตกกระดุมพระตกมรณะแปลว่าเงินอีกอันหนึ่งก็ได้จากเงินแดนไกลก็ที่เราไปทำงานต่างกรุงเทพนี่เขาถือว่าแดนไกลเนาะเป็นดาวอังคารดาวอังคารได้แก่ ที่น้องทำวิศวกรเหรอหรืออะไรนะ
อ่าเป็นบริษัทอิเล็กทรอนิกส์
อ่าเนี่ยเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นี่ ก็เป็นเป็นสิ่งที่น้องได้ก็น้องทำได้รับมาขายไปขายเมืองนอกขายอะไรได้แม่งจริงก็ไม่อยากให้ทิ้งคนหนึ่งก็อยู่คนหนึ่งก็ทำดีไหม <laughs> หรือว่าถ้าไปก็ต้องไปสองคนมาสองคนมาสองคน
แต่ทำทำก็คือต้องทำทั้งคู่
ทั้งคู่ไม่ถึงว่าออกก็ต้องออกทั้งคู่เหรอ
อ่าประมาณนั้นนะคะ
อ๋อ แต่ดาวตัวนี้มันก็ช่วยให้น้องมีเงินอยู่นะ ค่ะเพราะว่าเป็นพวกอะไร อะไรแต่มันตกมรณะแปลว่าแดนไกลมันก็ไม่ดีเท่าไม่ดีเท่าดาวดาวพฤหัสนะ อีกอันหนึ่งตนุเป็นดาวจันทร์ดาวจันทร์ตกทนังทนังแปลว่าเงินนะ ตกทาสีก็ที่คุณแม่บอกแล้วว่าได้เงินต้องออกแรงแต่ก็ได้อยู่นะแต่ก็ได้อยู่ ดาวศุกร์ปีนี้สิ่งที่ดีดาวศุกร์เป็นลาภะ ดาวศุกร์คือสิ่งสวยงามคืออาหารการกินคือถ้าเป็นผลไม้ต้องเป็นผลไม้ที่มีรสหวาน ฉันจะขายเป็นสีด้วยดีด้วย เนาะดาวจันทร์ก็เป็น ของเด็กเยาวชนผู้หญิงอะไรเงี้ยเนาะของที่พวกผู้หญิงชอบกินพวกเด็กชอบกินอะไรเงี้ยอันนี้หนูก็ขายได้ เนาะ ถามว่า คือครูไม่มั่นใจว่าในมือน่ะ ที่เขาทับไว้อะเดิมมันมีเท่าไหน ถ้าครูเห็นเดิมๆครูจะทายได้แม่นกว่านี้ว่าหนูจะรวยไหม แต่ครูก็หวังว่าเส้นที่เพื่อนขีดให้น่ะขอให้หนูร่ำรวยเหมือนเส้นที่เพื่อนขีดให้เด้อลูกเด้อมันมันคือที่เขาทำให้มันสุดยอดมันดีเนาะแต่ว่าให้ใส่แหวนล็อกนิ้วที่ ที่ครูว่ามันเหมือนเนี่ยมันจะลงมาเนี่ยมันจะเก็บเงินไม่อยู่ใส่แหวนเงินได้เงินใส่ทองทองนะใส่เพชรได้เพชรเนาะ แล้วทีนี้ ปัตตานีเป็นดาวอาทิตย์ ตกทาสาตกเห็นนะมีขัดแย้งกันบ้าง แต่ไม่น่าได้เลิก เพราะว่ามันเป็น ดาวคู่ เส้นสมรสเป็นคู่กันอยู่ แต่ก็มีเรื่องโน่นโน่นนี่นี่ละหองละแหงกันอยู่ก็ธรรมดาผัวเมียเด้อลูกเด้อก็อดเอา มีลูกกี่คน
สองคนค่ะ
คนโตเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
สวยไหมลูก
ก็สวย
สวยไหม เพราะว่าอยู่ในนี้เขาเป็นคนสวยไหม
สวย ใช่ค่ะ
อ่าเป็นดาวศุกร์เป็นคนสวย แล้วก็จะเป็นลาภะเป็นโชคเป็นลาภให้นะคนเนี้ย เนาะ ส่วนคนที่สองเป็นผู้ชายเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม เป็นดาวอาทิตย์ ทายศสักฐานทายอาทิตย์เดียวเขาจะบอกยากนิดนึง
ใช่
อ่า เนาะ แต่ไม่เป็นไรรุนไงก็เกิดมาเป็นลูกเราผู้หญิงผู้ชาย แต่อย่าให้ติดยาเด้อ อุ้ยหน่อยทุกมือนี่ติดยาหลาย มันลำบากมันแก้คืนยาก ถามว่าหนูจะรวยไหม ถ้าทำเกี่ยวกับดาวพฤหัสเนี่ยครูว่าจะรวย จำได้ไหมพฤหัสเกี่ยวกับศีลกับธรรมกับวัดกับวาหรือถ้าค้าขายผลไม้ก็เป็นผลไม้ อย่าเป็นกัญชาอย่างนี้ไหมลูก เนาะ มันจะดี หนูจะรวยอยู่นะลูก เนาะ หนูจะรวยอยู่